ญาญ่าทำข้าวเจี๊ยบย่าง ชาวเน็ตแซวหวั่นขาดตลาดแม่ค้าขึ้นราคา ทีก็ถึงตาข้าวเกรียบ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพกำลังจะนั่งย่างข้าวเกรียบ งานมไทยโบราณนานๆมาอย่างตั้งอกตั้งใจ งานนี้เลยทำเอาชาวเน็ตกระหน่ำหนักมากทั้งกดไลค์และแซวว่าต่อจากนี้ราคาข้าวเกรียบ งาจะไม่น่ารักอีกต่อไปแล้ว เช่นเอ็นดูและพี่ญาญ่าทำอะไรก็น่ารักมากนั้น เฉียว แม้แต่ขายข้าวเกรียบเตรียมตัวขึ้นราคาเลยจ้า